ไม่ครับไม่ ไม่ใช่มาจับผมทำไมผมงง ไม่ไม่ไม่ออก
เที่ยวนี่มันเป็นแบบกลางๆอ่ะ
โอ้ย โอ้ย อะไรเล่า
ทำไมอ่ะ
แล้วใครโดนกระจกอ่ะ
เรื่องอะไร อะไรครับ
ใครโดนนะ คนนี้เหรอ
เออตำรวจดันเข้าไป
โอ้ย โอ้ย
โดน โดน จกแตกถ่ายรูปป่ะนี่
ไปด้วยครับ
ถ่ายแล้ว
ครับส่งเลยครับ ผมไม่อยากรู้แล้วผมมีความผิดอะไร เออผมเดินผมไม่ดีทำไม เอ้าแล้วแล้ว
เร็ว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 
ไม่
เร็วเร็วเร็ว
ขอดูด้วย
ให้เขาลงมือไว้เร็ว
ไม่ครับไม่ไม่ ใครเด้งคุณผลักผม
พี่พี่พี่อย่าเพิ่งดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรื่องอะไรพี่
ไม่รู้ครับอยู่ผมเดินผมถ่ายรูปแค่เฉยๆเออไม่ได้ผมถ่ายรูป
พี่ไม่ต้องดิ้นพี่ไม่ต้องดิ้น พี่ไม่ได้ผิดอะไรพี่พี่ไม่ต้องดิ้น ปล่อยเลยพี่พี่ปล่อยเขาใส่เลยพี่ไม่ได้ผิดมีคนเยอะแยะหมดพี่ถ่ายรูปเขาตั้งด่านตรงนั้นอ่ะพี่ไม่ผิดหรอก ก็ตั้งด่านไม่มีไม่มีอะไรไม่มีกลวยอะไรพี่ไปตั้งด่านเขาตั้งด่านแล้วพี่ถ่ายไม่ผิดหรอก เออแล้วก็มาจับพี่นี่พี่อยู่โรงเรียนได้มีคนเยอะแยะเนี่ย
จับเรื่องอะไรเขาถ่ายรูปจับเขาได้ไงวะ
เออ
มีคนไม่ได้จับคุณ ก็นี่ไง
ไม่ใช่คุณคุณจะไปจับเขาทำไมก็ยืนถ่ายรูป
ไม่ต่อสู้พี่มาขอพี่มาขอเขาไม่ค้นพี่ก็ไอ้นี่เขา
อะไรอ่ะแล้ว
เขาไปนั่งฝั่งนู้น
พี่ไม่ต้อง
เอาเรื่องอะไรเป็นตำรวจอ่ะ
ก็จับไปเถอะไม่ได้พี่หรอกคนเยอะแยะนี่ได้อะไรวะ
เออ
เนี่ย